ผมจะมาสอนดูลูกสะกิดนะครับ มันจะถูกกว่า สวิตช์ ประมาณสัก 5 เท่าถึง 10 เท่านะครับผมนี่เป็นลูกสะกิดนะครับผม เชิญชมนี่ดูข้างหน้าเนี่ยสไตล์นี้เลยลูกสะกิดอะ เนี่ยขายอยู่ประมาณสัก10 บาทครับผม โลละนะ เป็นโลนะครับ ไม่ใช่ magnetic นะครับถ้า magnetic อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นลูกสะกิดครับผม เนี่ยครับดูง่ายๆครับพี่น้องค้าของเก่าดู เนี่ยเป็นลูกสะกิดครับผม ไม่แพงข้างในมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เนี่ยเขาเรียกลูกสะกิดครับ ไม่ใช่ magnetic นะครับ magnetic มัน เป็นสวิตช์ ตัด ตัวตัด มันไม่ใช่แบบนี้นะครับนี่มันลูกสะกิดนะครับ ราคาถูกครับแบบนี้ ซื้อได้อยู่ที่3 บาท4 บาท5 บาทแค่นั้นแหละครับ อย่าไปซื้อรวมกับไอ้ magnetic นะครับ ครับผมขอบคุณครับ